สวัสดีค่ะมะนาวจากเพจเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชนะคะ วันนี้ค่ะเรากลับมาพบกันเนาะแล้วก็รถที่จะเตรียมพร้อมส่งมอบให้ลูกค้านะคะสำหรับคันนี้ค่ะเป็น Honda City 4 ประตูนะคะ เป็นรุ่น RS เลย ก็เป็นรุ่นท็อปของ 4 ประตูนะคะ สำหรับคันนี้ดีใจกับลูกค้าด้วยนะคะ ที่รอรถแล้วก็รถมาลงแล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อย สำหรับคันนี้ค่ะใช้เวลา เกือบ 4 เดือนเลยนะคะ ต้องขอบพระคุณลูกค้าจริง ๆ ค่ะ ที่แบบอยู่รอเป็นเพื่อนกันกับมะนาวนะคะ คันนี้ Honda City รุ่น RS นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 739,000 บาทค่ะ สีนี้นะคะที่มะนาวถ่ายอยู่ค่ะเป็นสีขาวมุกค่ะ บวกค่าสีเพิ่ม 10,000 บาทนะคะ คันนี้ติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะว่าคันนี้ติดตั้งอะไรไปบ้างนะคะ ก็เป็นการตรวจเช็คนะคะของแถมที่มะนาวแถมให้ลูกค้าค่ะ รวมถึงเช็คความเรียบร้อยของรถยนต์ด้วยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ฟิล์มที่ติดตั้งไปนะคะ ความเข้มของบานหน้าอยู่ที่ 60%นะคะ แล้วก็รอบคันคันนี้ค่ะอยู่ที่ 80%บานหน้า 60 รอบคัน 80%ค่ะสำหรับฟิล์มที่ติดตั้งในรถคันนี้นะคะ เป็นฟิล์มของลามิน่านะคะ ลักษณะแบบนี้เลย แล้วก็ที่เราเห็นนะคะ รอบคันสวยๆ เท่ๆ แบบนี้นะคะ ก็คือเป็นสเกิร์ตรอบคันเนาะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้ามะนาวจองตั้งแต่เดือนเมษาเนาะก็จะเขาเรียกว่าเราคุยในเรื่องของรายการของแถมนะคะ เรียบร้อยตั้งแต่เดือนเมษาแล้วเนาะก็ติดตั้งตามนี้เลยนะคะ ที่เราเห็นด้านหน้าตรงนี้ค่ะ เป็นสเกิร์ตด้านหน้านะคะ คันนี้ติดตั้งแล้วเรียบร้อยนะคะ สเกิร์ตนี้เรียกว่าสเกิร์ต Moai นะคะ จะมีเฉพาะที่ศูนย์มะนาวนะ แล้วก็บริเวณด้านข้างนะคะ ติดตั้งเป็นสเกิร์ตของแท้ให้เป็นของ Modulo แท้ Honda เลย ลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ก็มีการทำสีขาวสีดำตัดกันนะคะ แล้วก็บริเวณด้านท้ายของรถยนต์ค่ะ ก็ติดตั้งเป็นสเกิร์ตแท้ Modulo เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับรุ่น RS นะคะ จะมีกันชนด้านหลังตรงนี้มาให้แล้วนะคะ จะไม่มีในรุ่น S รุ่น V แล้วก็รุ่น SV ไม่มีนะคะ ถัดมานะคะบริเวณด้านท้าย ติดตั้งเซ็นเซอร์ถอย 2 จุดนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อยู่บริเวณนี้เนาะ2จุด ทดสอบเสียงเซ็นเซอร์นะคะ เปิดท้ายนะคะก็จะมีถาดท้ายถุงเครื่องมือ เปิดใต้ถาดท้ายนะคะก็จะมียางอะไหล่รถยนต์นะคะ ชุดแม่แรงให้เนาะ อยู่ครบถ้วนนะคะ รุ่น RS นะคะจะมีสปอยเลอร์หลังมาให้แล้วจากโรงงานนะคะไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเนาะ สำหรับคันนี้ติดตั้งสเกิร์ตรอบคันไปก็สวยเลยนะคะตัดกันกับสีรถยนต์ตัดกันกับสีครีบฉลามด้วยนะครีบฉลามก็มีมาจากโรงงานแล้วนะคะ บริเวณภายนอกก็จะประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปชมภายในกัน ภายในนะคะที่ติดตั้งไปเนาะจะ ตอนที่คุยกับลูกค้านะคะในช่วงของเดือนเมษาที่ลูกค้าจองก็คือมะนาวฟรีในส่วนของคิ้วบันได LED ให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ไฟส่องสว่างที่เท้าด้วย เนี่ยค่ะ จะติดคู่หน้านะคะ แล้วก็ปูผ้ายางให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับรถยนต์คันนี้ บริเวณด้าน หลังเนาะผู้โดยสารตอนหลังนะคะของรุ่น RS เนี่ยเราก็สามารถ หาหัวแปรงนะคะมาแบบว่าเชื่อมต่อ USB ได้ด้วยนะคะก็คือเขาจะมีเป็นช่องจ่ายไฟให้นะคะ2ตำแหน่งด้านหลังนะ สำหรับรุ่น RS นะคะ สำหรับคิ้วบันได LED นะคะจะมีเฉพาะคู่หน้านะเป็นไฟส่องสว่างสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็คู่หลังก็จะเป็นแบบสแตนเลสแป้นวางเท้ามีมาจากโรงงานแล้วนะคะแล้วก็ เป็นภายในนะคะของรุ่น RS นะคะหน้าตาประมาณนี้เลยภายในสีดำนะคะพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังนะคะตัดกับตะเข็บด้ายสีแดงเนาะเบาะหนังหุ้มกลับนะคะก็จะเป็น สีดำตัดแดงนะคะบ่งบอกถึงความสปอร์ตพรีเมียมนะคะของ City รุ่น RS ค่ะ มาตรวัดก็สีนี้เลย สีแดงนะคะ ยังไม่ได้ติดตั้งกล้องบันทึกหน้ารถนะคะคันนี้เพิ่งติดฟิล์มได้ประมาณ 2-3 วันอยู่เลยนะคะ สำหรับกล้องบันทึกหน้ารถคันนี้นะคะจะเป็นกล้องบันทึกหน้ารถแบบของเทียบเนาะก็ให้รอสักประมาณ 7-14 วันนะคะค่อยติดตั้ง ให้ฟิล์มแห้งก่อนให้ฟิล์มอยู่ตัวก่อนนะคะ เนี่ยค่ะบริเวณด้านหลังของคิ้วบันได LED ก็จะเป็นแบบสแตนเลสให้เนาะ คันนี้ก็พร้อมส่งมอบได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจที่จะออกรถยนต์ Honda City นะคะ ช่วงนี้มะนาวแนะนำเลยว่าให้จองรอรถนะคะ เพราะว่า รถค่อนข้างที่จะใช้เวลารอนานนะคะ ในส่วนของของแถมนะคะจะยึดจากวันจองนะ แต่ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าสามารถให้พิเศษเพิ่มเติมได้ก็มะนาวจะให้นะคะ แต่ถ้า มีอะไรที่ลดลงนะคะ จะยึดตามวันจองลูกค้าแล้วกัน อยากได้รถสวยๆ แต่งสวยๆ แบบนี้นะคะ ทักเข้ามาทางเพจมะนาวหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ